สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Nava DIY ครับ รีบนำขิงมากินโดยด่วนครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยสุขภาพดีขึ้นเพราะแบบนี้ ขิงนั้นนะครับเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณและมีประโยชน์มากมายครับ มีฤทธิ์เผ็ดร้อนนะครับผมจึงสามารถนำมาปรุงอาหาร แล้วก็เป็นเครื่องดื่มสำหรับผู้ที่รักสุขภาพได้อีกด้วยครับ ทั้งยังสามารถใช้เป็นยาในการรักษาโรคได้อีกหลายโรคเลยทีเดียว ขิงนั้นเป็นสมุนไพรที่ประกอบไปด้วยสารอาหารต่างๆมากมายครับ เช่นวิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน ซี โปรตีน แคลเซียม โซเดียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุเหล็ก และแมกนีเซียมครับ ผู้คนนิยมนำเอาขิงเนี่ยมาใช้ประโยชน์มากมายครับ แทบจะเรียกได้ว่าทุกส่วนของขิงเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นเหง้าแก่เหง้าอ่อนทั้งสดและแห้งนะครับ รวมไปถึงแกนของลำต้นอ่อนและใบเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้มากมายครับ เราลองมาดูกันครับว่าสมุนไพรอย่างขิงนั้นนะครับ จะมีประโยชน์อะไรบ้าง ไปดูที่ข้อแรกครับ หากท่านมีอาการท้องอืดแล้วเนี่ย ขิงช่วยท่านได้ครับ หากคุณรู้สึกท้องอืดหรือว่าอาหารไม่ย่อยนะครับ ให้จิบชาน้ำขิงหรือว่ากินขิงสดครับ จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมาทันที ที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องจากว่าขิงเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนครับ สามารถช่วยในการขับลมกระตุ้นการทำงานของลำไส้นะครับ แล้วก็อาการท้องอืดเนี่ยจะบรรเทาลงได้ครับ ไปดูข้อที่สองครับ ช่วยบรรเทาอาการไมเกรนครับ การรับประทานขิงตอนที่มีอาการไมเกรนใกล้กำเริบนั้นนะครับผม จะทำให้ความเจ็บปวดจากอาการไมเกรนเนี่ยลดลงได้ครับ ขิงจะช่วยในการสกัดฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการอักเสบ มาถึงข้อที่สามครับ ขิงช่วยในการป้องกันการเกิดโรคมะเร็งครับ ขิงนะครับจะมีคุณสมบัติในการช่วยต่อสู้กับโรคมะเร็ง โดยมีการศึกษาพบว่าขิงเนี่ยจะช่วยทำให้เซลล์มะเร็งภายในรังไข่เนี่ยตายได้ครับ นอกจากนั้นนะครับยังพบอีกว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีขิงเนี่ยเป็นส่วนประกอบเนี่ยช่วยในการลดอาการอักเสบในลำไส้ใหญ่ได้อีกด้วยครับ ข้อที่ห้าครับช่วยในการบรรเทาอาการคลื่นไส้ครับ สามารถบรรเทาอาการคลื่นไส้ได้นะครับ โดยชาวเอเชียเนี่ยมักจะใช้ขิงในการช่วยในการบรรเทาอาการเมารถเมาเรือครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีหลายการศึกษาครับที่พบว่าขิงเนี่ยสามารถช่วยในการป้องกันและบรรเทาอาการอาเจียนหลังการผ่าตัดครับ แล้วก็ยังช่วยในการบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนในผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งนะครับที่เข้ารับเคมีบำบัดได้อีกด้วย ข้อที่หกครับช่วยในการลดน้ำตาลในเลือด มีการศึกษาใหม่นะครับ พบว่าขิงผงนั้นสามารถช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่สองเนี่ย แต่ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานขิงร่วมกับยานะครับ มาถึงข้อที่เจ็ดครับ โซเดียมต่ำ ขิงดองเนี่ยเป็นอาหารที่มีโซเดียมต่ำมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับอาหารหมักดองชนิดอื่นๆ เมื่อนำมารับประทานแล้วเนี่ยก็ทำให้ไม่ต้องกังวลครับกับปริมาณของโซเดียม ลดความเสี่ยงที่จะเกิดความดันโลหิตสูงไปได้อีกเยอะเลยครับ ถึงแม้ขิงจะมีประโยชน์มากครับ แต่ก็มีข้อควรระวังที่เราควรจะรู้เอาไว้ครับ ข้อที่หนึ่งทำให้เกิดแผลร้อนในในปากได้ครับ ขิงเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนนะครับ ถ้าเกิดว่าหากเรารับประทานปริมาณที่มากเกินไปเนี่ย ก็สามารถทำให้เยื่อบุภายในปากเนี่ยเกิดการอักเสบจนเป็นอาการร้อนในได้ ข้อต่อมาครับ ขิงเนี่ยยับยั้งการแข็งตัวของเลือดครับ ดังนั้นหากคุณมีอาการเลือดออกผิดปกติหรือว่ากำลังใช้ยาในการสลายลิ่มเลือดอยู่แล้วก็ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานขิงนะครับ มาถึงข้อที่สามครับ มีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญบางคนเนี่ยระบุว่าขิงนะครับ อาจจะไปเพิ่มการไหลของน้ำดีครับ ดังนั้นผู้ป่วยที่เป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยก็ควรใช้อย่างระมัดระวัง แล้วก็รอบคอบในการรับประทานนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ครับ แต่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะชมคลิปใหม่ๆของเราเนี่ยกดติดตามไว้ได้เลยสำหรับวันนี้นะครับ Nava DIY ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ